เห็นตัวแปรไหม1ส่วน 3x กับตัว x เนี่ยมันมีความสัมพันธ์อย่างไรกับ24 ฟุต เชือกเส้นหนึ่งยาวอยู่24 ฟุตอ่ะเราจินตนาการและตอนนี้มีเชือกอยู่1เส้นส้มต้องการแบ่งเชือกเนาะโอ้แสงเยอะ ส้มต้องการแบ่งเชือกออกเป็น2ท่อนนะอ่ะออกเป็น2ท่อน โดยส่วนแรกเป็น1ใน3ของส่วนที่2โอเคไหมและส่วนที่2มีความยาวเท่าใดพี่น้องครับเอาจริงๆโจทย์ข้อนี้เวลาเราอ่านปุ๊บจับประเด็นกันก่อนดีกว่าอันดับแรกก่อนเชือก1เส้นมันยาว24ฟุตเนาะ เขาทำอะไรเขาต้องการแบ่งถูกไหมเขาต้องการแบ่งออกเป็น2ฝั่งเนาะอ่ะแบ่งออกเป็น2ส่วนโดยส่วนที่1เห็นไหมเนี่ยพอผมอ่านเนี่ย แบ่งเป็น2ส่วนส่วนที่1ครับเป็น1ใน3ของส่วนที่2แล้วส่วนที่2มีความยาวเท่าใด เอาจริงๆข้อนี้ มาดูที่คำถามกันดีกว่า คำถามของเขาอ่ะคือส่วนที่2ยาว เท่าใดถูกไหมโดยปกติแล้วในการทำคณิตศาสตร์เวลาอยากรู้อะไรอ่ะอันนี้เป็นทริคนิดหนึ่งนะ อยากรู้อะไร ให้ตัวนั้นแหละเป็นตัวแปรไปเลยอย่างเช่นเอาเป็นตัวแปรอะไรดีตัวแปร x ละกันเนอะตัวแปร x แบบนี้อ่ะ ในที่นี้เราจะรู้แล้วครับว่าส่วนที่2เนี่ยเราจะให้มันยาว x นะดังนั้นครับพี่น้องครับในมโนจินตนาการของเราเราต้องมีเชือกมา1เส้นก่อนเนาะเชือก1เส้นผมจะเขียนไว้แบบนี้นะปึ๊บนี่เชือกของเรา1เส้น โดยที่เชือก1เส้นตรงนี้ครับ ความยาวทั้งหมดเลยเนี่ยมันยาวอยู่24เมตร อ่ะ24ฟุตโอเค เราต้องการแบ่งมันถูกไหมถ้าแบ่งครับก็แบ่งไปเหอะแบ่งไปเลยฟึบอ่ะแบ่งแล้วนะ ฝั่งซ้ายเป็นส่วนที่1ฝั่งขวาเป็นส่วนที่2ถูกไหม เมื่อกี้เราเพิ่งบอกมันไปเองว่าส่วนที่2เนี่ยเราให้มันเป็น x ผมก็ให้มันเป็น x แบบนี้เนาะ ส่วนที่1ครับอ่านโจทย์กลับไปอีกทีส่วนที่1คือส่วนแรกเป็น1ใน3ของส่วนที่2ดังนั้นตรงนี้เราต้องพอจะรู้หน่อยว่าคำว่า1ใน3เนี่ยมันก็คือ นี่เนาะ1ส่วน3นะครับของเนี่ยมันคือการคูณของส่วนที่2เนี่ยวันเนี้ยตอนนี้นะเราจะไม่เขียนคำว่าส่วนที่2และเพราะอะไรเพราะส่วนที่2เรากำหนดให้เป็นตัวแปร x แล้วถูกไหมดังนั้นตรงนี้ผมจะเขียน1ใน 3x แบบนี้นะ สรุปแล้วครับส่วนที่1ของเราตรงนี้มีค่าเท่ากับ1ส่วน 3x ส่วนที่2มีค่าเท่ากับตัว x พี่น้องสังเกตเห็นอะไรไหมเห็นตัวแปรไหม1ส่วน 3x กับตัว x เนี่ยมันมีความสัมพันธ์อย่างไรกับ24ฟุต มันมีความสัมพันธ์อยู่ว่าถ้าเกิดสมมุติผมเอามารวมกัน2ท่อนนี้เอามาบวกกันมันก็ต้องได้เท่ากับ24เลยถูกไหมนี่ไงเราได้สมการออกมาแล้วเนาะที่เหลือครับทำการหาค่าตัวแปรโอเค มาตั้งกันเลยครับ1ส่วน 3x บวกกับ x มีค่าเท่ากับ24คราวนี้มันเป็นเรื่องการ บวกลบเศษส่วนเนาะตรงเนี้ยแล้วแต่ใครเลยนะถนัดแบบไหนก็ได้อ่ะใครอยากจะถนัดแบบนี้ก็ได้เห็นไหมว่า อุปสรรคของเราดีกว่าอุปสรรคของเราคือตัวส่วน3คือตัวส่วน ดังนั้นครับถ้าเกิดผมอยากจะกำจัดส่วนเลข3ออกไปเนี่ยผมสามารถทำวิธีนี้ก็ได้นะผมสามารถที่จะคูณนะ คูณ3ตลอดแบบนี้ก็ได้ โอเคไหม ถ้าคูณ3ตลอดสิ่งที่ผมได้ผมจะได้เป็นแบบนี้ปึ๊บปึ๊บนี่ คูณ3แบบนี้โอเค3คูณเข้าไปคราวนี้เวลาคูณก็ต้องระวังหน่อยนะเพราะไอ้ข้างในเนี่ยพอมันเป็นวงเล็บแล้วเนี่ย แล้วมันมีการบวกกันเวลาคูณ3เข้าไปผมก็ต้องกระจายคูณเข้าไปเนาะพี่น้องดังนั้นครับตัวแรกของเราก็จะกลายเป็น3คูณกับ1ส่วน 3x เนาะ บวกกับ3ที่คูณกับ x นะ3ที่คูณกับ x มีค่าเท่ากับ24ที่คูณ3เอาจริงๆอ่ะบางทีผมก็ยังไม่คูณตัวเลขไม่อยากเสียเวลากับการคูณตัวเลขเนาะไปค่อยๆทำตรงนี้ก่อนดูตรงนี้ดูดีๆฟึบ ต่อนะ3ตัด3ถูกไหม3ตัด3แสดงว่าฝั่งซ้ายผมจะเหลือแค่ x เนาะ บวกกับ 3x มีค่าเท่ากับ 24 คูณกับ 3 พี่ขิมยังไม่คูณอีกแล้วทำไมครับทำไมขิมถึงยังไม่คูณ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยฝั่งทางซ้ายมือ x เมื่อบวกกับ 3x เราจะกลายเป็น 4x เนาะมีค่าเท่ากับ 24 คูณ 3 เอาจริงๆ พี่ๆ น้องๆ ไม่ต้องเขียนไล่ลงมาแบบนี้ก็ได้นะ ไปเขียนอีกทีบรรทัดสุดท้ายก็ได้ เห็นไหมสุดท้าย 4 คูณกับ x เนี่ย ผมจะต้องย้ายเลข 4 ย้ายไปไว้อีกฝั่งเนาะย้ายไปได้เป็นเท่าไหร่ครับฟืบ24 คูณกับเลข 3 ส่วนด้วย 4 แบบนี้ถูกปะเห็นไหม4 จากข้างบนย้ายลงมาข้างล่าง ถ้าเกิดตอนแรกเนี่ยผมเอา 24 ไปคูณ 3 ก่อน เลขมันก็จะเยอะถูกปะเลขเยอะ พอเลขมันเยอะเนี่ยเดี๋ยวมาหาร 4 มันก็ลำบากเนาะแต่คราวนี้ผมก็แค่เอา 4 เนี่ยท่องเลยครับ 4 1 4 4 อะไรเป็น 24 4 6 24 ถูกไหมแล้ว 6 คูณ 3 เป็น 18 ครับ ดังนั้นข้อนี้ครับ x ของผมมีค่าเป็นเลข 18 ฟุตนะครับฟึบตอบแล้ว x ของเราคือเลข 18 ผมก็จะมาเขียนแบบนี้ฟืบปึ๊บนี่เลยครับพี่น้องครับ ข้อที่ 1 โจทย์ข้อที่ 1
สวัสดีครับ วันนี้ครูพี่บอมบอตอติวเตอร์นะครับ จะมาเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์นะครับ เข้าม.1 ของโรงเรียนสาธิตปทุมวันปี 2560 นะครับ ข้อนี้เป็นเรื่องของสมการนะครับ เป็นข้อที่พี่บอมคิดว่านักเรียนที่ไปสอบเนี่ยน่าจะผิดกันเยอะนะครับ ไปดูกันครับว่าโจทย์จะสับสนทำให้เรางงยังไงบ้างนะครับ มีนกเอี้ยงและควายนะครับ โจทย์บอกว่ามีนกเอี้ยงและควาย ถ้านกเอี้ยง2ตัว เกาะหลังควาย1ตัว จะเหลือควายที่ไม่มีนกเอี้ยงเกาะหลังอยู่3ตัวนะครับ จากเราอ่านเนี่ยมันจบประโยคแล้วนะครับ จบประโยคนี้ไปแล้วนะครับ ถ้าเขาเริ่มต้นใหม่นะครับตรงนี้เขาเริ่มต้นใหม่แล้ว มีคำว่าถ้า2ครั้งแล้วนะครับเขาเริ่มต้นใหม่นะฮะแสดงว่าไอ้ข้างบนเป็นเหตุการณ์แรกจบไปแล้วนะครับ เหตุการณ์ต่อมาครับ ถ้านกเอี้ยง3ตัว เกาะหลังควาย1ตัว จะเหลือควายที่ไม่มีนกเอี้ยงเกาะอยู่7ตัว นี่คือเหตุการณ์ที่2โจทย์ถามครับ มีนกเอี้ยงกับควายต่างกันอยู่กี่ตัว โอเคครับ ข้อนี้คือสมการแน่ๆครับ เป็นสมการชัวร์ๆนะครับ ทีนี้นะครับ หัวใจของสมการก็คือเครื่องหมายเท่ากับนะครับ เราต้องกำหนดตัวแปร x นะครับ แล้วก็จับ x มาเท่ากับโอเคนะครับ ทีนี้เรารู้ว่ามันมีนกเอี้ยงกับควายนะครับมีนกเอี้ยงกับควาย เวลาพี่บอมจะกำหนดให้ใครเป็น x ซึ่งนกเอี้ยงกับควายเราไม่รู้ว่าใครเป็นเท่าไหร่เราจะให้เป็น x ใช่ไหมครับ พี่บอมจะชอบใช้ตัวที่น้อยกว่าให้เป็น x นะครับเพื่อมันจะไม่ต้องติดลบนะครับงั้นตัวนี้นกเอี้ยง2ตัวเกาะควายตัวหนึ่งจะเหลือควายที่ไม่มีนกเอี้ยงเกาะอยู่3ตัวจากตรงนี้นะครับหรือไปอ่านอีกนกเอี้ยง3ตัวเกาะควายตัวหนึ่งแสดงว่านกเอี้ยงน่าจะต้องมากกว่าควายถูกไหมฮะนกเอี้ยงมากกว่าควายแน่ๆงั้นพี่บอมจะให้ควายเป็น x นะครับให้เขียนหนังสือผิดให้ควายเท่ากับ x ตัวโอเคนะครับให้ควายเท่ากับ x ตัวโดยเหตุการณ์แรกครับเหตุการณ์ที่1นะครับนกเอี้ยง2ตัวนะครับนกเอี้ยง2ตัวเกาะหลังควาย1ตัวจะเหลือควายที่ไม่มีนกเอี้ยงเกาะอยู่3ตัวงั้นพี่ผมจะหาจำนวนนกนะครับจำนวนนกเอี้ยง2ตัวเกาะควายใช่ไหมครับก็เป็น 2x ถูกไหมครับเกาะควาย1ตัวแต่จะเหลือควายที่ไม่มีนกเอี้ยงเกาะอยู่3ตัวงั้นเอา3ไปลบออกจาก x แบบนี้ครับนี่คือจำนวนนกของเหตุการณ์ที่1โอเคไหมครับนี่คือจำนวนนกทั้งหมดนะครับนก2ตัวไปเกาะควาย1ตัวก็เอา2คูณ x แต่จะเหลือควายที่ไม่มีนกเอี้ยงเกาะ3ตัวให้เอา3มาลบออกจาก x นะครับนี่จะได้เป็นนกเหตุของเหตุการณ์ที่1นะครับต่อมานะครับนกของเหตุการณ์ที่2เป็นนกของเหตุการณ์ที่2นะครับนก3ตัวเกาะควาย1ตัวก็เป็น 3x ถูกไหมครับจำนวนนกทั้งหมดจะเป็น 3x แต่จะเหลือควายที่ไม่มีนกเอี้ยงเกาะอยู่7ตัวงั้นเอา7ไปลบออกจาก x และใส่วงเล็บแบบนี้นะครับได้เรียบร้อยนะฮะสมการกำหนดตัวแปรได้เรียบร้อยแล้วนะฮะจากนั้นเราต้องเอาสมการมาเท่ากันเท่ากับนะฮะซึ่งเราจะพบว่านกทั้งเหตุการณ์ที่1ทั้งเหตุการณ์ที่2เป็นจำนวนเท่ากันใช่ไหมครับงั้นเราก็เอาทั้งสองสมการนี้จับมาเท่ากับนะครับเขียนได้เป็น 2x ลบ3เท่ากับ 3x ลบ7ข้อนี้มี x สองฝั่งนะครับก็คูณแจกแจงนะครับคูณแจกแจง 2คูณ x เป็น 2x 2คูณลบ3เป็นลบ6นะครับ3คูณ x เป็น 3x 3คูณลบ7เป็นลบ21นะครับย้าย x ครับย้ายตัวนี้ไปนะฮะ ย้ายไป 3x ลบ 2x เหลือ x เดียวนะครับจากนั้น21นะครับ21 21ย้ายมาบวก21บวก6แต่6มันลบอยู่ใช่ไหมครับ21ลบ6ได้15นะครับ โอเคครับงั้น x ตอบ15 x คืออะไรครับ x ก็คือควายนั่นเองนะครับงั้นควาย ตอบ15ตัว ควายตอบ15ตัวนะครับ ทีนี้เราจะไปหานกใช่ไหมครับ เราก็เอาแทนนะครับนกมี2สมการ เราก็เอา x เท่ากับ15ไปแทนตัวนี้ฮะ เอาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับงั้นพี่บอมเลือกของสมการตัวแรกแล้วกัน นกเท่ากับ2 x เป็น15ลบ3 15ลบ3ได้12 12คูณ2ตอบ24ตัวนะครับ โอเคครับเขาถามว่านกเอี้ยงต่างกับควายกี่ตัวนะครับนกเอี้ยงต่างกับควายก็เป็น24ลบ15ตอบ9ตัวนะครับต่างกันอยู่9ตัว โอเคครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อน้องๆที่เข้ามาดูนะครับ ครับสวัสดีครับ
โอเค วันนี้เราจะมาดูวิธีการคำนวณหาอายุปัจจุบัน อนาคต แล้วก็อดีตที่ ข้อสอบชอบออกกันนะฮะ ที่ให้ไปเป็นเทคนิคเมื่อวานนี้ โอเค เราจะเริ่มจากขั้นตอนแรกคือเราต้องหาก่อนว่า ในโจทย์เนี่ยมันมีกี่ปีแน่ที่เขาจะให้หา อย่างเช่นโจทย์ข้อนี้ก็จะมีปีนี้ อีก2ปีข้างหน้า โอเค มี2ตัว ดังนั้นเราก็สร้างเป็น ตาราง2ช่อง คือช่องของปีนี้ และ อีก2ปีข้างหน้า โอเค มีชื่อคนคือนายก และขอไข่ ต่อมา เราก็ดูก่อนว่าโจทย์เนี่ยเขากำหนดตัวเลขอายุมาให้หรือเปล่า ในข้อนี้ไม่ได้กำหนดตัวเลขอายุมาให้เลย แต่ว่าให้มาเป็นเงื่อนไขทั้งหมด วิธีการที่เราจะแทนตัวแปรเนี่ยให้เราดูว่าอะไรที่อยู่ข้างหลัง เช่น อันนี้กอไก่อยู่ข้างหน้า แล้วก็ขอไข่ตามมาเป็นข้างหลัง ดังนั้นเราก็เลยให้ขอไข่เนี่ยเป็นตัวแปร x ให้ขอไข่เป็นตัวแปร x ไว้ก่อน นะฮะ อีก2ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ย x ก็จะต้องบวกไปด้วย2จะได้เป็นอีก2ปีข้างหน้า โอเค ต่อมา นายก มีอายุมากกว่าข5ปี ปีนี้นะฮะ ก มีอายุมากกว่าข5ปี ก็จะเป็น x บวก 5 นั่นเอง ต่อมาก็ดูเงื่อนไขต่อไป อีก 2 ปีข้างหน้า อายุของกเป็น 2 เท่าของขอ อายุของกเป็น 2 เท่าของขอ ดังนั้นจาก x ก็จะเป็น 2x จาก 2 ก็จะเป็น 4 โอเค เราก็จะได้แล้วว่าเป็น 2x บวก 4 คราวนี้ขั้นตอนต่อไปในการทำคือเราต้องทำตัวนี้ย้อนกลับไปเป็นในช่องปีนี้ จาก 2x บวก 4 นะครับ ย้อนกลับไป 2 ปีก็จะได้เป็น 2x บวก 2 ซึ่ง 2 ตัวเนี้ยจะเท่ากัน เราก็เลยจะเอาไปใส่ในสมการ สมการของเราคือ x บวก 5 เท่ากับ 2x บวก 2 ดูสมการเลยนะฮะ x บวก 5 x บวก 5 เท่ากับ 2x บวก 2 หลักการแก้สมการ ย้ายตัวแปรมาหาตัวแปร ย้ายตัวเลขไปหาตัวเลขนะฮะ ก็จะได้เป็น5ลบ2เท่ากับ 2x ลบ x โอเค5ลบ2เหลือ3 2x ลบ x เหลือ x ดังนั้นเราจะได้ว่า x เท่ากับ 3 เมื่อเราได้ x เท่ากับ 3 แล้วเราก็นำไปแทนลงตารางของเรา ตารางของเราก็คือ ฟืบฟืบฟืบปีนี้ อีก 2 ปี ข้างหน้า ได้ x เท่ากับ 3อันนี้ยังเขียนไม่หมด ให้ได้ x เท่ากับ 3 เพราะฉะนั้นเนี่ยนายกเนี่ยในปีนี้เนี่ยมีอายุมากกว่าขอ 5 ปี3บวก5ก็ได้เป็น 8 เนาะ อีก 2 ปีข้างหน้าก็ได้เป็น 10 กับ 5 นั่นเอง เขาถามว่าอายุกเนี่ยในปีนี้มีเท่าไหร่ เราก็เลยตอบว่าปีนี้กมีอายุ 8 ปี
ครับ วันนี้มาดูโจทย์ของ e-exam นะครับ ที่สอบวันที่ 8 เมษายน 2564 นะ จะลองเอาโจทย์ลองมาลองทำนะ ผมจะทำแบบว่าไม่ใช้สูตรไม่ใช้อะไรนะครับ จะใช้ความเข้าใจนะมันจะทำได้ง่าย ถ้าใช้สูตรเนี่ยบางทีคนทำไม่เป็นเนี่ยมันจะทำไม่ได้ เดี๋ยวลองมาดูนะ ลองมาดูตัวอย่างสักข้อหนึ่งนะครับ เป็นคณิตศาสตร์ข้อสอบทั่วไป เดี๋ยวผมอ่านโจทย์ให้ฟังนะ หย่อนเชือกลงไปถึงก้นบ่อเนี่ย เหลือความยาวเชือก 5 นิ้ว พอไปถึงก้นบ่อเนี่ยเหลือ 5 นิ้ว จากนั้นทบเชือกแล้วหย่อนไปอีกรอบ ขาดความยาวไป 5 นิ้ว จึงจะถึงก้นบ่อ คำถามคือเชือกยาวเท่าใดผมแปล แปลคำถามก่อนแล้วกันนะครับ หย่อนเชือกลงไปเนี่ยเราหย่อนลงไปเนี่ย พอไปถึงก้นบ่อเนี่ยเชือกที่เราถือเนี่ยจะเหลือ5นิ้ว จากนั้นทบเชือกคือพับเชือกขึ้นอ่ะ พับครึ่งอ่ะพับครึ่งขึ้นมา แล้วหย่อนไปอีกรอบเนี่ย จะขาดความยาวไป5นิ้วถึงจะถึงก้นบ่อแสดงว่ายังขาดไป5นิ้วถึงก้นบ่อนะครับเรามาดูว่าเชือกยาวเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะให้เวลาคิดสัก5 นาที ทันไหมเดี๋ยวลองดูเวลาอีกทีนะครับ ลองคิดกันดู ข้อสอบแบบนี้ออกบ่อยนะครับลองฝึกกันดู ใครสอบกพ.ข้อแบบนี้มีให้คิดประจำนะครับถ้าใครเก่งสูตร ก็ทำได้ แต่ถ้าใครไม่เก่งสูตรมากๆนี่ฝึกคิดตามความเป็นจริงจะง่ายกว่า สูตรนี่จะยากมากนะบางสูตรมันไม่เหมือนกันครับ เดี๋ยวลองคิดกันดูนะ เอาไม่ต้องถึง5นาทีแล้วกันเอาสักนาที2นาทีก็พอนะ ลองคิดกันดูนะครับว่าคิดกันได้ไหม เดี๋ยวลองมาทำกันดู เลยนะแล้วกันนะครับจะได้ไปด้วยกันเลย เขาบอกว่าหย่อนเชือกลงไปถึงก้นบ่อเนี่ยเหลือความยาว5นิ้วเชือก5นิ้วนะจากนั้นทบเชือกแล้วหย่อนลงไปอีกรอบขาดความยาว5นิ้วจึงจะถึงก้นบ่อนะ เราไม่รู้จะคิดยังไงเนี่ยเราเอา คำตอบที่เขาให้มาเลยมาลองทำดูเลย จะได้ทำได้นะเวลาไปสอบจริงนะถ้าเราคิดไม่ออกปุ๊บเอาคำตอบมาลองคิดดูเลยนะเอาลองข้อกอมา15นิ้วนะ15นิ้ว ถ้าบอกว่าหย่อนลงไปเนี่ย จะเหลือความยาวเชือก5นิ้วแสดงว่าบ่อเนี้ย แสดงว่าถ้าเชือก15นิ้วเนี่ย ถ้า15นิ้วเนี่ยบ่อลึกเท่าไหร่บ่อลึกประมาณ10นิ้วนะ ใช่ไหมเพราะเหลือความยาวเชือก5นิ้วเนี่ย บ่อลึก10นิ้วนะ แล้วเขาบอกว่าทบเชือกไปเนี่ยพอทบเชือกเนี่ยเชือกจากเชือก15นิ้วเนี่ย เชือกจะเหลือแค่ 7.5 นิ้ว แต่บ่อลึก10นิ้ว บ่อลึก10นิ้วแสดงว่าขาด เชือกเหลือ 7.5 แสดงว่าอีกแค่ 2.5 จะถึงก้นบ่อ ถึงก้นบ่อนะแสดงว่าเขาถามไม่ตรงกันแล้ว เขาบอกเหลืออีก5นิ้วถึงจะถึงก้นบ่อเห็นไหม นี่เข้าใจไหม ลองดูนะครับเชือก15นิ้วเนี่ยปุ๊บ มันต้องเหลือตรงมันเหลือเชือก5นิ้ว อันนี้เราสมมุติการทำนะครับ พอทบเชือกมาเชือกเหลือ 7.5 นิ้ว ปุ๊บแต่บ่อนี่ลึก10นิ้วมันก็เหลือแค่ 2.5 นี่มันไม่ใช่แล้วข้อ15นิ้วนี่ไม่ใช่แล้วเอาลองมาดู20นิ้วนะ ถ้า20นิ้ว แสดงว่าบ่อนี้ลึกเท่าไหร่บ่อนี้ลึก15นิ้ว เพราะ เหลือเชือก5นิ้วไงครับ เหลือเชือก5นิ้วตามโจทย์เขาบอกนะเหลือเชือก5นิ้วนะเหลือความยาวเชือก5นิ้วนะตามโจทย์นะลองคิดตามโจทย์นะ เหลือเชือก5นิ้ว เชือกยาว20นะ20นิ้วนะ พอทบเชือก ทบครึ่งหนึ่งนะ เชือกเหลือความยาว10นิ้วนะ พอทบครึ่งหนึ่ง ตรงนี้ก็5นิ้ว ตรงนี้5นิ้วเหลือความอ๋อไม่ใช่นะครับคราวนี้เขาบอกว่าถ้าทบเชือกแล้วขาดความยาวไป5นิ้วจะถึงก้นบ่อ บ่อ15นิ้วเหมือนเดิม ถูกเลยบ่อลึก15ปุ๊บเชือกเหลือ10นิ้วพอทบไปครึ่งหนึ่งนะจาก20แสดงว่าตรงนี้เหลือ5นิ้ว ตามคำถามเขาไหม หย่อนเชือกลงไปถึงก้นบ่อให้เหลือความยาวเชือก5นิ้ว นี่ดูนะเชือก20นิ้วหย่อนลงไปถ้าบ่อลึก15นิ้วนะจะเหลือความยาว เชือก5นิ้ว จากนั้นทบ กลับมานะแล้วหย่อนไปอีกรอบหนึ่ง ขาดความยาวไป5นิ้วถึงก้นบ่อนี่ขาดความยาวไป5นิ้วถึงก้นบ่อ เพราะบ่อลึก15นะนี่เห็นไหมครับนี่ สรุปว่า ความยาวเชือกเท่ากับ20นะลองเอาคำตอบเนี่ยไปแทนค่าเลยไปแทนค่าคำถามที่เขาถามมาเลยเราจะได้คำตอบได้ง่ายกว่าครับไม่ต้องไปมัวคิดสูตรอะไรมานะบางทีคิดมาไม่ถูกต่างหาก ลองดูนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าจำนวนไก่มีมากกว่าวัว 17 ตัว และไก่และวัวมีขารวมกัน 82 ขา จงหาว่ามีไก่และวัวอย่างละกี่ตัว ในข้อนี้นะครับเขาถามหาจำนวนตัวนะครับ ในขั้นแรกนะครับ เราอาจจะวาดตารางขึ้นมา โดยมีไก่และวัว แล้วก็มีตัวกับขาแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ค่าแต่ละช่องเข้าไปนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นตัวแปรก็ได้นะครับ ในข้อนี้นะครับ เราไม่รู้ว่ามีจำนวนตัวเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เขาถามจำนวนตัวด้วยนะครับ เขาถามว่ามีไก่กี่ตัว แล้วก็มีวัวกี่ตัว คือเราไม่รู้ทั้งไก่และวัวนะครับ ว่ามีกี่ตัว เราก็อาจจะตั้งให้ไก่มี x ตัว นะครับ หรือว่าอาจจะให้วัวเนี่ยมี x ตัวก็ได้นะครับ แต่ว่าเขาบอกว่า จำนวนไก่เนี่ยมีมากกว่าวัว 17 ตัว มันก็อาจจะสะดวกกว่าถ้าเราตั้งให้วัวเนี่ยมี x ตัวนะครับแล้วก็ไก่เนี่ยก็คือ x บวก17 ตัว นะครับวัวเนี่ยถ้าเราตั้งเป็น x ตัว ไก่เนี่ยก็คือ x บวก17 ตัวนะครับเพราะว่าไก่มีมากกว่าวัว 17 ตัว มันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับวัว x ตัวไก่ x บวก17 ตัว พอเราได้จำนวนตัวในรูปของตัวแปรนะครับจำนวนตัวของไก่แล้วก็จำนวนตัวของวัวในรูปของตัวแปรมา เราก็สามารถ ได้ค่าของจำนวนขา ในรูปของตัวแปร มานะครับของไก่และวัวมาตามมานะครับ เราจะติดเป็นตัวแปรไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะแก้สมการหลังจากนี้นะครับ ไก่เนี่ยมี x บวก17 ตัวนะครับ ถามว่ามีกี่ขา ก็คือมี2คูณกับ x บวก17 ขา ก็คือเอา2เนี่ยไปคูณกับจำนวนตัวนะครับเพราะว่าไก่1ตัวมี2ขา ไก่มี x บวก17 ตัว นะครับ ก็มีขาทั้งหมด2คูณ x บวก17 ขา นะครับแล้วก็วัวเนี่ยมี x ตัว ก็มีขาก็คือ 4x ขาเพราะว่าวัว1ตัวเนี่ยมี4ขา นะครับ คราวนี้นะครับเรารู้จำนวนตัวของไก่และวัวแล้วก็รู้จำนวนขาของไก่และวัวในรูปของตัวแปรแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่ามีไก่และวัวกี่ตัว แต่เราก็ได้ความสัมพันธ์ของมันในรูปของตัวแปรมานะครับแต่เรายังไม่มันก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เราหาค่าว่ามีไก่กี่ตัวและวัวกี่ตัวได้นะครับ เราจึงจำเป็นจะต้องใช้อีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับที่เขาให้มาก็คือ ไก่และวัวเนี่ยมีขารวมกัน82ขานะครับเราจะใช้เงื่อนไขตรงนี้ในการแก้สมการหาค่า x ออกมานะครับ เงื่อนไขตรงนี้เนี่ยเป็นเงื่อนไขของขานะครับเราก็มาดูที่ขาในตารางนะครับเรามาดูที่ขาไก่และวัวมีขารวมกัน82ขาแต่ว่าขาไก่เนี่ยมี2คูณ x บวก17ขาวัวเนี่ยมี 4x ขานะครับรวมกันมีเขาบอกว่ารวมกันมี82ขาเราก็เอา2คูณกับ x บวก17เนี่ยนะครับมารวมกับ 4x นะครับ แล้วก็จับมาเท่ากับ82มันก็คือ2คูณ x บวก17บวก 4x เท่ากับ82แบบนี้นะครับ อันนี้คือสมการขาสัตว์นะครับ ขาไก่คือ2คูณ x บวก17ขาขาวัวคือ 4x ขานะครับรวมกันได้82ขานะครับก็คือ2คูณ x บวก17บวก 4x เท่ากับ82นะครับอันนี้คือเงื่อนไขสีเขียวเงื่อนไขที่2เมื่อกี้นะครับ ทำให้เราตั้งสมการได้มาเป็นแบบนี้นะครับ พอเราตั้งสมการได้เป็นแบบนี้นะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของการแก้สมการธรรมดาแล้วนะครับถ้าแก้สมการออกมานะครับเราจะได้ค่า x เท่ากับ8นะครับเราจะได้ค่า x เท่ากับ8 x คืออะไร x ก็คือจำนวนตัวของวัว นะครับว่ามีกี่ตัว x เท่ากับ8นั่นก็คือวัวเนี่ยมี8ตัวนั่นเองนะครับ เราก็สรุปได้เลยว่าวัวเนี่ยมี8ตัวนะครับแล้วก็ไก่เนี่ย ไก่เนี่ยมีกี่ตัวก็คือมี x บวก17ตัว ที่เราตั้งมาเมื่อกี้นะครับไก่เพราะว่าไก่มีมากกว่าวัว17ตัว นะครับไก่ก็คือ x บวก17ตัววัวเนี่ยมี8ตัวแล้วเพราะว่า x เป็น8เมื่อกี้นะครับไก่ก็ต้องมี8บวกกับ17นะครับก็คือ25ตัว นะครับดังนั้นนะครับมีวัว8ตัวแล้วก็มีไก่25ตัวนั่นเองนะครับ